สุดท้ายครับเพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือ
อ๋อ
แฟนมวยเขาสงสัยว่าโอ้มาจากไหนเนี่ยมาต่อยมวยรอบปูนเสือไม่เคยเห็นเลย
อ๋อ จริงจริงจริงก็ จะขอบคุณ
ครับ
ทาง โปรโมเตอร์มากกว่าที่เปิดโอกาสให้แต่ถามว่าเขาเคยชกกรุงเทพไหมไม่เคย
ครับ ไม่เคยเลย
ไม่เคยเขาจะชกงานวัด
<laughs>
แต่ถามว่าในสายตาศิษย์สารวัตรเสือเนี่ยขอให้ทุกคนมั่นใจ
ครับ อืม
ว่าสายตาเราผ่านแน่นอน
ครับ
แล้วการทำมวยปุ๊บถึงจะไม่เคยแต่เราดูแล้วสามารถพัฒนาได้
อ่า
เราก็ขอให้มั่นใจเรา
ครับ
แล้วก็คอยดูผลงานอีก2 อาทิตย์
มาจากไหนอ่ะมาจากไหนพี่
อ๋ออันนี้มวยอยู่โคราชนะฮะ
จังหวัด อ๋อมวยโคราชใช่ไหมครับ
ใช่ มวยโคราช
เออคือพี่ไพโรจน์ไปเห็นเขาต่อยมาบ้างหรือยัง
ก็จริงๆก็โปรโมเตอร์ แถวบ้านก็คือเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
ส่องมาให้ใช่ไหม
ก็คือส่องกล้องแล้วก็เราก็ไปสกรีนดูก็แอบไปดูจริงๆโปรโมเตอร์โซนโคราชก็จะเป็นเพื่อนกันหมดเป็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
<chuckles> ส่องมาให้ อ่า ครับ อืม ครับ
มีอะไรดีก็จะนำเสนอศิษย์สารวัตรเสือเป็นระดับต้นๆ
อืมแล้วก็พอพี่ไพโรจน์ไปเห็นเนี่ยก็มีแววไหมมีแววที่จะพัฒนาได้
ก็ คือก่อนอื่นมันต้องตรง weight เขาไหม เพราะเขาตั้งมา112ธงก็ตั้งมา 112เราก็ต้องหามวยล็อตนี้
อ๋อ อืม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  ครับ
ไม่มีใครนำเสนออะไรเงี้ยแต่เราดูแล้วว่าเข้ารอบลึกแน่นอน
ครับ อ่าผมมั่นใจขนาดนั้นเลย
เข้ารอบลึกแน่นอน ใช่มั่นใจ
สไตล์ไหนพอจะบอกได้ไหมพี่เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
จริงๆชกไปเรื่อยๆตามเกม
อืมอืมอืม
คู่ต่อสู้กระตุ้นมาเขาก็กระตุ้นเขาก็รับ
ครับ
ต้าก็ตามเกมน่ะเป็นมวย เพราะว่ายังไม่เคยเห็นเหมือนกันบอกตรงๆยังไม่เคยเห็นชกเหมือนกัน
<chuckles> เอาละครับ อ่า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 
เพราะว่าใครถามว่าเคยเห็นยังไม่เคยจริงๆ
อืมอืมอืม
ใช่ ให้ทีมงานไปดูรอบเดียวแค่นั้นแหละแล้วไปฟันน็อกอีกแล้วมันดูไม่ได้อะเพราะมันไม่ยาว
ครับ อ๋อ
ยกแรกแล้วฟันน็อกเลยเรายังไม่รู้ว่าเอ้ยยาวๆแล้วเป็นยังไงเราก็ไม่รู้
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นก็คือจะรู้ก็คือวันที่3เดือนหน้า
ครับ
ก็จะได้ดูพร้อมๆกัน
อ่าอ่า
ไม่ มีนอกสคริปต์จากนี้เพราะไม่เคยเห็นจริงๆ
อืมอืม คือไม่ได้เป็นมวยเก่งแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาต่อยแน่นอน
โอ้ยแล้วอย่างนั้นก็เสียแบรนด์หมดเด้
เอามาทำใหม่หมด
ใช่
<laughs> เออแต่ว่าพี่ไพโรจน์บอกว่าหนักใจตรงที่เขาไม่เคยทำน้ำหนักเลย
ก็หนักใจอยู่ ก็คือทำแล้วปุ๊บ
อืม
ถ้าลดน้ำหนักแล้วเขาจะท้อไหมเขาจะถอดไหมเพราะก็ไม่เคยกับนักมวยในเมืองต้องเก่งด้วยและต้องเก่งทำน้ำหนักด้วยอันนี้คือนักมวยในเมือง
อืม ครับ ครับ อืม
บางทีเก่งบ้านนอกเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
พอมาทำน้ำหนักปุ๊บไม่สู้ก็ไปไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
ไม่พร้อมที่จะชกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือดูการทำน้ำหนักก่อนว่า ถ้าทำน้ำหนักเราสู้
ครับ
ไอ้เรื่องฝีมือเขาเนี่ย สายตาสารวัตรเสือนี่ผ่านแน่นอน
ครับ
ผ่านแน่นอนครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคแล้วมองถึงรอบไหนพี่หรือว่าไปเรื่อย
จริงจริงปุ๊บเนี่ย รอบแรกนี่เข้าแน่นอน ดิ
ๆรอบ เข้าไปรอบ
รอบ8 คนเนี่ยรอบ8คนแน่นอน
แปดคน อ่าแปดคน
ทะลุแน่นอน แต่คือ
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ต้องดูกันเป็นไฟไฟไป
ใช่ดูกันเป็นไฟไปเพราะว่าของเรายังไม่เคย
อืม
ย
อ๋อครับ
ังประเมินไม่ออก
อ่าอ่า
ผมก็ประเมินไม่ออกเพราะมันยังไม่เคยให้ชก
อ่าอ่า
ถ้าชกแล้วเห็นเพื่อนๆเขาชกแล้วเห็นน้องๆชกแล้วเนี่ยรู้เลยว่าใครตั้ง1
ครับ
2 3 4 ใช่
ก็ถ้าดูไฟแรกก็คงจะรู้กันแล้วแหละไฟแรกก็พอจะมองออกแล้ว
อ่าใช่ใช่ ดูรอบแรกก็รู้แล้วว่าใครเป็นมวยทรงไหนอะไรเงี้ยน่าจะใกล้เคียง
อืม อืมอืมอืม โอเคครับขอบคุณมากครับพี่เวโรจน์ครับแฟนมวยหลายคนก็สงสัยนะว่า
โอเคครับสวัสดีครับ
เพชรมงคลเนี่ย เป็นใครมาจากไหนก็เลยมาสัมภาษณ์ให้เขารู้จักหน่อยสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
เพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือ เราเป็นคนจังหวัดไหนครับ
โคราชครับ
โคราชบ้านเดียวกับคมเพชรไหม
บ้านเดียวกัน
อำเภออะไร
อำเภอขามทะเลสอ
ขามทะเลสอคมเพชรอยู่อำเภออะไร
โนนสูง
บีมอยู่โนนสูงเหรออ๋อก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
ครับ
มีชื่อต่อยมวยรอบปูนเสือด้วย เป็นมวยรอบที่รู้ไหมมีนักมวยอยากต่อยเยอะมากแล้วก็บางคนจับฉลากตกรอบร้องไห้ก็มีเรารู้สึกไงบ้างได้ต่อยมวยรอบนี้
ครับ ก็ดีใจครับ
ดีใจใช่ไหมปกติเนี่ยเราเคยดูมวยรอบนี้ไหมที่ทีวีในบ้าน
ครับ
ที่บ้าน
เคยครับ
มีนักมวยในดวงใจไหมแชมป์ปูนเสือรู้จักใครบ้าง
รู้
ฮะ
ไอ้อะไร
จำไม่ได้ จำได้ไหม
ใคร
ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเคยดู
นายก เอทาศิลาอะไรเนี่ยครับ
ใครนะ
ฉลามดำเรื่อย
ฉลามดำ
อะไรฉลามเสือ
ฉลามเสือนายกเอทัศลาแสดงว่ารู้จักอยู่ มาต่อยมวยรอบนี้ น้ำหนักของเราเนี่ย114 ปอนด์เนี่ยมันเยอะไปไหมหรือว่ามันน้อยไปหรือยังไงดี
ก็ พอดีพอดีครับ
พอดีพอดีนะเห็นบอกว่าไม่เคยทำน้ำหนักเลยนี่จริงไหม
ครับ ครับ
เราจะมีแรงต่อยไหมแบบนี้ มีเนาะก็ต้องมีไม่มีก็ต้องมี
มีครับครับ ครับ
<laughs> มาอยู่ที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือได้กี่เดือนแล้วครับ
ก็4-5 เดือนแล้วครับ
โอ้แสดงว่ามาซ้อมรอนานแล้วเหมือนกันเตรียมพร้อม
ครับ
ชกมวยรอบนี้
ครับ
แล้วไฟแรกเจอใครนะ จำคู่ชกได้ไหม
เจออำนาจเดช
อำนาจเดชศิษย์นายกโมดเคยเห็นเขาต่อยไหม
ครับ เคยดูในยูทูบอยู่ครับ
เป็นไงเขาสไตล์ไหน
ก็เขาก็เดินแข็งแรงเข่าในเหนียว
แข็งแรงเข่า แล้วเราเป็นมวยสไตล์ไหน
แล้วก็ตั้งๆยืนสู้
ฝีมือครบเครื่อง
ครับ
แต่ว่ามาอยู่ค่ายนี้ก็คงจะต้องมีทุกอย่างอาวุธ
ครับ
ครบเครื่องแล้วก็แข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกห้ามหมดแรงนะอยู่ค่ายเนี้ย
ครับ
ห้ามหมดแรงเลยนะ
ครับ
<laughs> กระดูกภูทรเยอะไหม
ก็พอสมควร
ถึง 100ไหม ถึง 50โอ้ยไม่ธรรมดาโอเคอยู่เพชรมงคลอะไรนะสมัยก่อน
ใกล้เคียงครับ ครับ อะไรครับ
ค่ายอะไรสมัยก่อน
ส.พัฒนาครับ
สอพัฒนาเพชรมงคลสอพัฒนา
ครับ
ก็ เรามองถึงรอบไหนมวยรอบนี้ถึงชิงเลยไหมหรือว่าเอาผ่านรอบแรกไปก่อนอะไรประมาณนี้ หรือว่าเอาเป็นไฟไฟไป
ก็ เป็นไฟต์ๆไปครับแก้เป็น
เนาะมันจะได้ไม่กดดันเนาะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ทำอะไรต่อครับ เตะเป้า
ครับ
ฝากแฟนมวยหน่อยติดตามเชียร์เพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือนะ
ก็ ฝากแฟนมวย ชาวโคราชฝากเชียร์เพชรมงคลศิษย์สารวัตรเสือด้วยครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชาย อาจจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าถ้าเห็นอาวุธเนี่ย แทงทะลุนะฮะเพชรมงคลครับติดตามเชียร์ครับ